สวัสดีครับต้อม ฟิชออนนะครับผมนะนะอ่าวันนี้พามายิงปลานะครับ มาหมายเดิมที่เรามากับน้องโจที่ได้ปลาช่อนตรงนี้นะครับผม นี้กำลังรอน้องมากับแม่บ้านนะครับผม รอน้องน้องน้องมาก่อนแล้วนะครับผมแต่ว่าน้องไปแวะอีกหมายนึงครับก็เลยรอน้องฮะวันนี้สภาพอากาศนะฮะลมนะฮะ นี่ลมดูยอดยูคา เมื่อวานนี้ไม่ออกหมายไม่ได้ออกหมายนะครับลมนิ่งครับพอวันออกหมายจะลมอย่างนี้ตลอดนะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันลมๆอย่างนี้จะมีตัวให้ยิงหรือเปล่านะครับผม แต่เมื่อกี้นี้มองทางนู้นเห็นกระสูบอยู่นะ เป็นฝูงกระสูบ เดี๋ยวรอน้องก่อนนะครับผมระหว่างรอน้องนะครับผมทานข้าวกันก่อนฮะ นี่นี่หมูปิ้ง กับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวหมูปิ้ง บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะฝั่งนู้นเขาห้ามยิงนะฮะจะเป็นคลองฝั่งนี้ที่เราเลาะยิงอ่ะ อ่ะทานข้าวก่อนครับ มาทานข้าวกันครับ หมูปิ้ง หมานไหม
เงียบกิ๊บเลยครับ
โอ้โหลม
สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ ทีเมื่อวานนะไม่ลมเมื่อวานไม่ออกหมายไม่ลม
ครับลมมากเลยครับวันนี้
อะไรก็ไม่รู้
ไม่เจอตัวหนึ่ง จะโดจะโดป๊อก
อ๋อ
ไม่โดนคาบ
เอาไหม
ยิงไอ้ไม่สูงนะครับยิงเนินๆไม่โดนเลยครับ
อ๋อ อุ้ยปลากลมยิงยากไม่เหมือนปลาแบน
ครับผม
ทานข้าวยัง
ทันแล้วครับ
กำลังกินเสร็จ เพิ่งเดินลงมานี่เพิ่งขึ้นยางเสร็จเปลี่ยนยางใหม่ ถักด้วยแต่เงี้ยงสั้นไปนิดนึง
ไม่เหมือนไม่เหมือนช่วงบ่ายเนาะแดดมันยังไม่แบบ
ใช่ใช่นู่นอาจจะอาจจะต้องไปรอไอ้ตรงนู้นแต่ฝั่งเนี้ยไม่ได้หรอกฝั่งลม
ใช่ครับฝั่งนี้ก็ห้ามนะ สระฝั่งนี้ก็ห้าม
เลาะดูตามคลองน้อยๆอ่ะมันถึงไอ้บังลมดีถ้าเป็น
ใช่ครับ
พวกสระใหญ่ๆไม่ไหวหรอกลม นู่นเดี๋ยวต้องไปเลาะทางสว่างสว่าง
ลงลงลงไปดูข้างล่างเนาะ
ใช่ใช่ โอ้ยวันนั้นเห็นกระสูบหลายตัวอยู่นะ
อยู่ข้างล่างครับ
ใช่ใช่ พอได้ยิงอยู่นะกระสูบเมื่อกี้ก็เห็นแต่ไม่ได้ยิงกระสูบเนี่ย
เป็นไงครับนะ
เงียบกิ๊บ
เงียบกิ๊บ
แต่พุ่มนี้สวยๆนะมีคนมานั่งอยู่เนี่ย
อ๋อมีคนมานั่งละ
ใช่ใช่ เรามีคนถางขึ้นมานั่งสวยๆ แต่ยิงยากถ้าปลาขึ้นใต้ใต้ขาเนี่ย
อ๋อครับ
หมานแล้วได้ยินเสียงตับอยู่เมื่อกี้นี่
เรียบร้อยครับแผลเดิม
เออ
ท้ายคอย
แจ๋วแจ๋ว ปลาช่อนอยู่นี่ตัวใหญ่อย่างนั้นเลยเนาะ
อ้วนๆเลย
เออ เฮ้ยเนี่ย นั่งไปนั่งมาหลับ <laughs> ย้ายหมายกันเรา โอ้สับไก่นะเนี่ย จะยิงนี่สับไก่เลยนะ โดน <laughs> โอ้หมดหลอด ไม่ <laughs> กระสูบ สับหมดหลอดเลยนู่น มาสองตัวไม่โดนครับเฉียวนิดเดียว ยังอยู่ยังอยู่นั่นอีกตัวนึงอยู่ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนหลอดก่อน ยังอยู่ กระสูบกระสูบ เดี๋ยวเดี๋ยวนู่นนู่นนู่น สองตัวครับ เมื่อกี้สับไก่ครับเกือบหมดหลอดเลยเชือกสามสิบกว่าเมตร ก็เป็นลูกกัน โดนไม่โดนไม่เป็นไรฮะ ดีกว่าไม่ได้ยิงนะฮะ เดี๋ยวใส่ลูกก่อน โดน โดนแล้วโอ้ยโดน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  หันหน้าเฮ้ยอย่าขาดเนื้อนะ กระสูบนี่มัน มันจะวิ่งแรงนะฮะ จะชอบขาดเนื้อ เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บหน้าไม้แล้วก่อน นี่ใช้สายใหญ่นะ สายสามร้อยปอนด์นะ นู่นอยู่นู่นก็มีนู่น น้ำใสจังเลย เมื่อเช้านี่ลมลมแรงนะปลาไม่ลอยอ่ะ ดีแวบเข้ามาเจอหมายนี้ช่วงลมนิ่งอะ แต่กระสูบเยอะมากครับหมายนี้ จากที่มองมองนะ ต้องคัดไซส์เอาครับตัวเล็กก็มี อยู่ไหมเนี่ย กลัวขาดเนื้อนะเวลาเกาะกิ่งไม้อย่างเงี้ยไม่รู้โดนเต็มไหม เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน นี่มีไซส์ ตัวนี้มีไซส์ ตัวนี้มีไซส์ ประมาณของเรา อู้โดนส่วนที่เหนียวครับ โง่ กระสูบ อ่ะ ลูกถอนนะ นี่นะครับไซส์สวยนะ ดูมองเห็นหรือเปล่า มองเห็นอยู่นะมุมกล้องผมไม่แน่ใจ อุ้ย <laughs> ไซส์สวยครับ มันๆครับแต้มแรก เดี๋ยวเฝ้ากันต่อนะมีตัวอยู่ ใจเย็นตัวไหนตัวใหญ่ ไม่ใหญ่สักตัว ไปซับ กระสอบกระสอบ ตัวไม่ใหญ่ครับตัวเล็ก โดน ลอยคู่กันโดนหนึ่งฮะ ดูไหม ลองยิงดูนะเพราะมองมองไปมันตัวเล็กๆดูว่าถ้าขึ้นมามันจะมีไซส์หรือเปล่าฮะ มาสามสี่ตัว ถ้ามันมีไซส์นี่รอบหน้าน่าจะได้เก็บฮะ เพราะมาสามสี่ตัวไซส์นี้ สูบนะ ไซส์ใหญ่เริ่มไม่เข้าแล้ว แต่ไซส์เนี้ยเข้าเข้าดีมาสามสี่ตัว เดี๋ยวยิงมาดูตัวหนึ่งก่อนนะ ไซส์สวยก็จะได้เก็บไซส์นี้ กระสูบ น้ำใสหลอกตานะตอนนี้ประมาณบ่ายแล้ว ยิงยากอยู่นะน้ำใสๆอย่างเงี้ย เฮ้ย ตอนแรกมันกระสูบ ไม่ใช่กระสูบครับ เป็นปลาพวงซะงั้นฮะ ลูกปลาพวงฮะ แต่มันกระสูบครับ มาเป็นฝูงเลย อ๋อ หมานหมาน <laughs> ยิงไปแล้วก็ต้องเก็บนะฮะโอเคครับ ไหนล่ะน้องไปไหนล่ะ สูบน้อย ยิงปานไปลบ ได้มาสองศพนี่แหละ เก็บก่อนเก็บก่อน หิวน้ำ
เยอะ
โอ้โห
คือน้องเนี่ยน้องเอ
เมื่อกี้สับ
ซ้ายมือ
สับเป็นสิบมีแต่กระสูบ <laughs> แต่ได้ไซส์ไซส์มาตัวนึงอยู่ที่เหลือมันตัวเล็ก
ครับผม
ตัวเล็กยิงยากมันล่องลึก แต่เยอะจริงยิง ยิงได้ยังยางขาดอ่ะ หมายนี้ลกฮะ ใช้ item หน่อย แบกบันไดมาเลย อย่าล่วงนะ เออเหอเห็นหมดเลยฮะ โดนไหม โดนไหมปลาสลิด ไม่โดน ว้ายสองตัวไม่โดน อืม โอ้ย หลอดท้องอีกแล้ว สูบตัวเริ่มเลยยิงไม่โดนอีกละ เออ หน่วงลูกยิงสายใหญ่ โดนไหม นั่น จะดูป๊อก
น่าจะเต็มอยู่เนาะ เต็มอยู่นะครับ
เต็ม เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบล
อากาศมันร้อนนะมัน แอบอยู่ตามพุ่มเนี่ยเนาะ อ้าวมันมัน
ไปไหนละ
แล้วตัวใหญ่ไปไหนหมด
ติดเนี่ย
เข้าเต็มเนี่ยไม่ได้ได้ซ้ำ เข้าจุดเหนียวอยู่ ไซส์นี้กำลังห้าวไซส์ห้าว
เอาใส่ข้าว
นะ ว้าฝีมือครับฝีมือ
เข้าติดเลย
น่าจะเป็นช่อนเนาะไซส์นี้เนาะ <laughs> แน่แน่
แหมมาติดใกล้ๆอ่ะ
นี่มาหลุดตอนจบนะ
ดูดล็อกดอกน้ำมาเยอะ
แต้มไหนละแต้มสาม
ครับ
มันมัน นี่ครับ แจ๋วเดี๋ยวเรา
ใส่ป๊อก
เดี๋ยวไปเก็บกระสูบต่อก่อน ชอบกระสูบใช่วันนี้ชอบกระสูบ <laughs>
ที่บ่อยก็คือ
ก็พอดีบ่ายสามแล้วนะครับได้เวลาไปรับเด็กๆเดี๋ยวเอาปลาไปฝากน้องก่อน ครับ
บ่ายสองจะบ่ายสามแล้วค่ะ
อ่ะ
แวะดูไอ้ไม้อะ
เดี๋ยวผมน่าจะได้ไปรับเด็กอาจจะตอนเย็นอาจจะไปดูไอ้หมายชะโดที่ได้อยู่กุดปลาขาวอ่ะ ตื่มกันไป
ดู
ตัวใหญ่อยู่นะ
ทำไมน้ำไม่เอาไปลาบ
เฮ้ยมีคนทำ
นี่ที่ทำ
อ่ะ ใช่ นานๆถึงจะกินถ้าเป็นพวกปลานิลปลาอะไรที่ทำง่ายๆทำเนี่ย วันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่
งาน
นี่นี่อันนี้ผลงานน้องฮะมีช่อน
จะดูป๊อก
ชะโดชะโดป๊อกสองแล้วก็ตัวนี้ช่อนนะฮะ
สองตัวแล้วก็ช่อน
ตัวนี้ไซส์บักเอฟ ง้อหมานหมานครับความหวานปลากลมเราหมานปลาแบนอ่ะเพิ่มกันไป
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ วันนี้ก็ ช่วงเช้าลมนะครับผมมามาเก็บแต้มได้ช่วงบ่ายช่วงบ่ายก็
ใช่ครับผม
อากาศนิ่งก็พอได้ตัวบ้างแต่ว่าเสียเสียดายครับวันนี้วันวันศุกร์ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ก็เลยออกหมายทั้งวันไม่ได้ต้องไปรับเด็กก่อนเดี๋ยวขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวไปรับเด็กๆก่อนเดี๋ยวว่างเดี๋ยวมาออกหมายด้วยกันอีก
ครับผม ครับ
ครับนี่คนพาเข้าหมาย จริงหมายเยอะนะครับผมต้องใช้เวลาทั้งวันเนาะ
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวไม่แน่ครับตอนเย็นไปรับเด็กอาจจะไปแวะ ดูอีกหมายนะครับผม ถ้าไม่ได้ไปแวะก็ไม่เห็นคลิปครับตามนั้นฮะ <laughs> ไปละอ่ะไปมามาครับสวัสดีครับ อ่าเรารับเด็กก่อนสายแล้ว รับเด็กน้อยจากโรงเรียน